เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับมาคลิปนี้ได้เวลา ฟูลทีม PSG นะครับผมก็คือ Paris Saint-Germain นะนั่นเองนะครับอุ้ยนี่มาตั้งแต่สองเท้าแล้วปีนี้มันแพงยังวะผมต้องมานั่งตีเหรอเนี่ยอูแพงมาก 8,900 M นี้จะพอไหมเนี่ยอ้าวคาวานี่มีตัวเดียวด้วยสงสัยต้องใช้บวกหนึ่งนี่แหละตามเวรตามกรรมครับไม่ใช่อะไรมาลองดูแล้วกันนะว่าจะไหวหรือเปล่านะขี้เกียจตีนะผมไม่ใช่อะไรนะตามตำแหน่งเลยแล้วกันนะครับอันนี้หน้า FP น่าจะพอ 8,900M เนย์มาร์นี่ต้องมีครับของปารีสนะครับคาวานี่มีตัวเดียวซื้อมาก่อนแล้วกันขวาดิมาเรียเอ็มบัปเป้เหรอต้องเป็นเอ็มบัปเป้แหละ ติ๊กไว้ก่อนนะครับเผื่อได้ซื้อบวก5เพราะบวก5ไม่ได้แพงนะผมขี้เกียจตีนะทุกคนไม่ใช่อะไรมาโก้เวลัตติตัวนี้ก็ต้องมีนะแต่ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะตอนนี้ยังอยู่มาโก้เวลัตติลาบิโอเป็นคุณครูก็อยู่อ่ะแต่ไม่มีขายนะลาบิโอมีอยู่ควนเบอร์นาร์ดก็มีบวก1อยู่200กว่า M อันนี้ใครไม่รู้จักมาควินยอสไม่มีคิมเปมเป้อุ้ยมีตัวเดียว จัดมาเลยละกันสวยแล้วครับกองหลังไม่มีครับตอนนี้เดี๋ยวคงต้องโยกดิมาเรียมาเล่นกองกลางนะจะบวก5มาเลย 400M เดี๋ยวค่อยโยกตำแหน่งเอานะเรโอล่าผู้รักษาประตูไม่ได้ใช้หรอกงบประหยัดครับคลิปนี้ โคตรประหยัดเลยบอกเลยแบ็คขวาอ่ะจัดมามีตัวเดียวครับ 800M แล้วแม่งขายแบบราคากลางด้วยไม่ยอมขายต่ำด้วยพวกนี้คิเลียนเอ็มบัปเป้บวก5มาเลยรอเฮียอะไรอ่ะ <laughs> ไม่มีขายดีนักใช่ไหมเอ้ยราคาบักนักใช่ไหมกูซื้อเลยกูมีตังค์พลังแฝงดิโอ้โหขนาดไม่มีอ่ะอันนี้สามารถเลี้ยงบอลได้รวดเร็ว พุซาวะน่าจะเก่งกว่าแหละนะครับแต่มันไม่มีขายไง 1,300โอ้แล้วขายสูงสุดด้วยกูไม่ซื้อ ไอ้พวกขายสูงเนี่ยไม่ซื้อ กูซื้อบวก1ไปใช้ทำไม เอาเปรียบผู้บริโภคน่าจะครบแล้วนะครับเนี่ยดิมาเรียน่าจะต้องโยกมาเล่นตำแหน่งนี้นะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ปีกขวาซ้ายเนย์มาร์ครับถนัดสองเท้าเลยนะหน้าตาก็ประมาณนี้แล้วกันนะหน้าตาทีมเรามันดูแผ่วๆเงียวๆอะไรยังไงไม่รู้อะตัวแรกครับผม เนย์มาร์ครับผม โอ้ stat ขาว ขาวบก ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย เอ็มบัปเป้น้องเคลดิมาเรียเอ้ยนี่มีร้อยอยู่มีร้อยอยู่โอเคอยู่ stat บวก3นะจูเลียนเด็กซ์เลอร์ครับ เฮ้ยเด็กเลอร์ถนัด2เท้าแต่4ดาวเองเนย์มาร์น่าจะ5ดาว บวก5นี่6ดาวเลยนะเนี่ยเอ็มบัปเป้6ดาว ดิมาเรีย6ดาวเฮ้ยเอาเรื่อง เรัตติ4ดาวครับวันเบอร์นาร์ครับแบ็กซ้ายเซนเตอร์2ตัวครับลาบิโอกับคิมเมมเป้นะครับ ต้องแบบลาบิโอนี่เซนเตอร์จำเป็นนะฮิวเนอร์ตัวนี้ไม่รู้ว่าอ่านว่าชื่อว่าอะไรนะผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะอาเรโอล่าน่าจะอยู่เวสต์แฮมครับใช่ที่ยิงอยู่มาดริดนะมาดริดปล่อยยืมไปทั่วเลยนะครับปล่อยฟูลแลมเอยปล่อยปารีสเอยปล่อยไปเวสต์แฮมเอยนะครับท้ายเป็นเวสต์แฮมนะที่ปิดไปใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิปล่อยให้ปารีสก่อนปล่อยแบบซื้อขาดเดี๋ยวมาดูกันว่าปี PSG ของเราเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า FP ดูน่ารักมาก FP 162โอ้ถ้าผมโดนถล่มอะไรยังไงอย่าคอมเมนต์ด่าเด้อมาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่าเราปีนี้งบน้อยมากๆนะ 3,000M นะ 3,000M เอาอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าคลิปนี้ งบน้อยอันนี้คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่งบน้อยสุดแล้วมั้งเนี่ย
บอล เดียวเท่านั้นจริงๆ
งบน้อยสุดถ้าผมจำไม่ผิด 4,000M หรือ 6,000M นี่แหละนะครับก็กลับไปย้อนดูกันได้นะใครที่ยังไม่ดู EP อื่นๆนะครับผมไปละเอ็มบัปเป้กูวิ่งอย่างเร็ว ใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่มีเติม
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
แต่มาแล้วเด็กซ์เลอร์และติ ดีมาเรียซัดด้วยขวา
สุดท้ายไปได้สวยมากครับ
เนมาตกกลับมา
เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย
โอเคเด็กเลอร์ถนัดซ้ายใช่ไหม
ลูกนี้เป็นสุดยอดของการเซฟเลยครับ
ซ้ายหรือขวาวะ จำไม่ได้มันหลายตัว ชิบหายแล้ว สวย
เบอร์นา
เบอร์นาร์ดไม่ต้องทำอะไรครับรอรับบอล ไปแล้วเนมา5 ดาวเอ้ย6 ดาว มาโก้แวรัตตีโอ้โห
ลูกนี้เป็น
ว่าจะลองไกลสักหน่อยเอ้ยแต่ก็ถือว่ายิงไม่แย่นะเมื่อกี้นะ เฮ้ยเสื้อมันเหมือนกันยังวะ
กาวานี่
โอ้โห
นะครับบอล ครับชกบอลไปได้
เอ้า ไปล้มอีกทำไมวะน่ะลุกขึ้นมาแล้วแท้ๆ ผลเบอร์นาร์ด
จังหวะนี้
เล่นดักอย่างเดียว
เสียบอลไปแล้วครับ
เราความเร็วเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าจะไปวิ่งแข่งเขานะครับ
แม็กซ์เลอร์
โอ้ดูครับขารับส่งต่อบอลกันครับ
ลองปั่นด้วยซ้ายโอ้โห
ดูแล้วเพลินตาเลยครับ
เฮ้ยมันก็เกิน โอ้เสื้อมันสีมันคล้ายกันยังวะเนี่ยขาว
ได้สวยเลยครับ
ขาวเขียว เหมือนมาก แยก ไม่ออก
โล
ตาลายแล้วคนเบอร์นาร์ดสวยดักดีอยู่นะ ดิมาเรียต้องลงมาแทนนะครับจังหวะนี้หลุดตำแหน่งไปแล้วเสียตำแหน่งไปแล้วถือว่ายังวิ่งกลับมาเร็วอยู่ คิเรนเด็กซ์เลอร์ไปเวลติ ไปต่อครับ มาต่อที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ก็เติมดีอยู่ ไม่แย่ไม่แย่
และ
ยิง
ถือเป็นการเซฟที่เหลือเชื่อเลยนะครับ
เฮ้ยจุดโทษ <laughs> เรามีโอกาสก่อนครับทุกคน ใครยิงคมๆดิมาเรียเหรอ จัดปุย เท้าซ้ายครับ โอเคนิ่มๆ
โอ้โหประตู สวยงามเลยครับ
ดีนะที่ผมลองเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วลองยิงเองอะ
นี้ ได้หรือยัง
ทำให้เขากดดันเขาด้วยการให้เขาเสียบนะเมื่อกี้
เขาพร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นเพชฌฆาตสังหารจุดโทษอยู่แล้วครับและเขาก็ทำได้อย่างเฉียบ
ไม่รู้เขากดตั้งใจกดเสียบหรือนักเตะมันเสียบเองนะนี่ไม่รู้นะ ดูไม่ทันด้วยเมื่อกี้ ดูไม่ทันด้วย ว่าโดนยังไงนะแต่น่าเขาน่าจะเสียบเอ้า
ต้องบอกว่าสถานการณ์ลงตัวนะครับเซฟยอดเยี่ยมครับ
สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว หุ่นโรโดอ้วน
และลูกนี้ยิงเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ที่ไม่เป็นประตู
คนเบอร์นาร์ดแม่งเอาเรื่องว่ะ คนเบอร์นาร์ดเอาเรื่องว่ะ
โอ้โหดูทักษะของเขาครับ
ไปไหนละจ๊ะเอ้ย
เพลินตาเลยครับ
โอเคคนเบอร์นาร์ดเกือบแล้วเมื่อกี้ ว่าจะไม่เคลียร์ให้กันซะแล้ว
ประตูทำได้ดีครับเซฟไม่ได้
ลาบิโอต้องขึ้นมาเอง
แต่สกัดได้ดีนะ
แล้วเนย์มาร์กูเติมเอ้าหลุดแล้วแบบนี้
ฝั่ง
หลุดแล้วแบบนี้ แล้วแบบนี้
ผ่านไปได้นะครับ
ไม่เข้า โอ้โหเนมากูถามจริง
ให้เยี่ยมดีๆ
ไม่คิดจะยิงหนีมือหน่อยเหรอวะ
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
โอ้โห โอกาสทองเลยนะเมื่อกี้นะมันน่าเข้ามากนะทุกคน แต่เนมายิงเหี้ยอะไรของมันวะ ขอโทษขออภัยในคำหยาบนะทุกคน
สั้นนะครับสองคนนี้
เฮ้ยโอเค จูเลียนเด็กซ์เลอร์
วารัตติ
เอ้าจะส่งให้คาวานี่เพื่อน
พยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
ชิบหายแล้ว
บุตราเกนโย
โอ้โหแบบนี้ ถ้าหลุดมาแบบนี้แย่เลยนะ แย่นะ
และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้ย <laughs> ไม่เข้าเฉย
เยี่ยมเหลือเกิน
ใครวะนะนึกว่าหายเราครองเกมได้อยู่เราครองเกมได้อยู่แต่ดูแผ่วๆแล้วนะเริ่มแผ่วนะความอึดนักเตะเราเริ่มจะหมดแล้วนะครับความอึดนักเตะเราเป็นรองความเร็วก็เป็นรองเช่นกันครับ ไปดิมาเรีย อยู่ไหนเพื่อนกูอยู่ไหนหมดใน minimap มีปีกซ้ายเติมวันเบอร์นาร์ด คนเบอร์นาร์ดควรจะเก็บบอลให้กูได้
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
โอเคดังได้ได้อยู่
ช่องทางผู้รักษาประตูไปแล้วต้องใช้วิธีชกบอลออกไปครับ
ได้อยู่แปลว่า
ย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
โอเคคิมบัมเป้สวย
วารัตติ
และเด็กซ์เลอร์
อังเกลดิมาเรีย
ไปเนมา มึงมาใหม่ดิข้องใจกับลูกเมื่อกี้มาก โอ้โหไม่ผ่านฟันได้
ไปครับ
ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะส่งผมแบบนี้ โอเคแก้ตัวได้ครับ
ก็
เก็บบอลคืน
บอลไปอีกครับ
เปปเป้ ลองปั่นด้วยซ้าย เล่นเกมเร็วหน่อยเล่นเกมเร็วหน่อย ทีมเราเป็นรองนะครับเราเป็นรองทุกอันเลยอะ เนี่ยดูความเร็วเอ้ยคนเบอร์นาร์ดมันก็วิ่งตามได้อยู่นะเนี่ย ลาบิโอ สวยเอ้า
ครับถ้าพวกเขาถึงบอลก่อนก็
เบอร์นาร์ดชิบหายเกือบโดน ไปคาวานี่
กาวานี่
ไปเอ็มบัปเป้วิ่งเร็วใช้ความเร็ว ใช้ความเร็วดิมาเรียไปอูความอึดดูขาวมาก บัปเป้
มา
โอ้โหยังติดอีกเหรอวะ
แต่ยังอยู่ในกรอบ
ถ้าปีดีๆน่าจะแบบคมๆเลยนะเมื่อกี้นะมุมนี้นะเอ็มบัปเป้นะ โอ้ my god บอลเบอร์นาร์ด ลาบิโอโอ้ชิบหาย
ทำได้เยี่ยม
โอ้ my gosh เรียบร้อยครับ
คีแลนเอ็มบัปเป้ทำได้ครับ
คือเล่นจบเกมเราน่าจะโดนนะน่าจะโดนอีกต้องมีอีกนะครับถ้าไม่มีตัวสำรองนะต้อง
ที่ ยัง
มันต้องมีสำรองมาสำรองอะนะครับ
ถึงตรง
เล่นไม่ไหวครับแบบนี้
อีกครั้งแล้วครับ
คือเราสู้ไม่ไหวแน่นอน
เนมาร์
นักเตะไม่ได้บวก5ด้วยนะบวก 3,000M เท่านั้น เล่นได้เท่านี้ก็บุญแล้ว
อันเดรียปิโล บุตราเกนโย
วนเวอร์นาร์ดเริ่มหลุดแล้วนะเริ่มเสียตำแหน่งไหวแล้วนะโอเคได้อยู่
ครับเขากลับเข้ามาได้ครับ ตอนท้องออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายาม
ไปเวลติ
จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
เนมาร์
หมุนมาหนึ่ง ไปไหนหมดทีมไปไหนหมด
แด็กเซอร์
เพื่อนเข้าไปช่วยยูเลียนดร็อกเซอร์แล้วครับ
ถนัดสองเท้าไม่ใช่เหรอเพื่อน นี่มา ยิงไกล
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ไม่คมไม่คม มุมนี้ปกตินี่เรียบร้อยนะ
เนย์มาร์
เฮ้ยขวาโล่งโอ้โหลูกเปิดโคตรแรง โอ้ ไม่ได้หรอเปิดแรงมากเหี้ยน่าจะ W เฉยๆไม่น่ากดเปิดลูกสูงเลยลูกย้อยเลยเรียบร้อยครับจบเกมโอ้เล่นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะอ่ะโอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละสำหรับฟูลทีมงบน้อยที่สุดเท่าที่ผมทำมาแล้วนะ 3,000M เล่นไม่ได้หรอกทุกคนนะถ้าจะใช้ผมว่าบวก5น่าจะสู้ได้นะเมื่อกี้สู้ได้อะบวก5เพราะว่าหลังๆมานักเตะเราเริ่มเหนื่อยล้านะครับความอึดไม่มีเลยนะครับความอึดนี่หายเลยนะวิ่งกันไม่ทันเลยนะหลังๆมานี่แรกๆคือวิ่งสู้ฟัดสู้มาก เล่นดีมากนะครับ คือถ้าเล่นเต็มเกมเราไม่สู้แน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นปีเก่ามากด้วยนะ stat น้อยด้วยเนี่ยไม่ถึง100สักตัวก็มีประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะสำหรับปีนี้นะสำหรับส่วนตัวผมก็ชอบนะเวลาตีเนี่ยวันเบอร์นาร์ดนี่เล่นดีมากนะครับลาบิโอก็ถือว่าใช้ได้ครับคิมเปเป้นี่ขนาดบวก1นะยังวิ่งสู้ฟัดอยู่นะคาวานี่ก็ลูกขยันนะครับหาช่องดีอยู่เนมาร์นี่โอ้โหพลาดหลายมากพลาดหลายช็อตมากอยากจะบอกส่วนเอ็มบัปเป้ก็ถือว่าใช้ได้เนมาร์นี่ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยคือแบบไม่ได้อะสำหรับ ฟูลทีม PSG ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบใจนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็น ฟูลทีมอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับลาท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว